สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มโอ้ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube มงคลซาวด์ดั้มซิ่งนะครับ โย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  โอ้ ไม่มีที่กลับรถครับพี่น้องต้องกลับบน ทางนี่แหละ ทางก็แคบครับ <coughs> โอ้ดูกันชนไหม <laughs> โอ้กันชนบางฝุ่นครับ ต่อเต้มนี่ไม่ได้ขับไม่ได้ <coughs> วิ่งบ่ เห็นเอารถไถมาทำทางให้ทีมงานวิ่งครับ <coughs> โอ้เสี่ยบอยร้อยเมียครับ <laughs> น้องมะนาวครับ ล้างทุกวันเลยน้องมะนาวเลย ม้าขาวนี่ไม่รู้ว่า <coughs> จะได้ไปเป็นเขย อะไรนะเมืองทีหรือเปล่าครับ เนี่ย สโรแหละ โอ้ เซนนไฟเตอร์ครับนนกับนนครับพี่น้องจ้อยกันหน่อยเหรอ นี่ครับที่กลับรถครับพี่น้อง <laughs> โอ้โห ฝั่งนี้ <coughs> ฝั่งนี้ก็คลองครับ ฝั่งนี้ก็สระครับ <laughs> นี่ครับ <coughs> ดีตรงนี้มันกว้างหน่อยนะพี่น้อง มันพอที่จะ <laughs> เย้ โอ้ หาตัดสายก่อนนะ นี่ไอ้ยะ โอ้ อยู่ตรงไหนครับไปหาตัดสายทิ้งก่อน ย่า โอ้ เห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวตัดสายออกก่อน หาสายก่อนครับ โอ้ เอ๊ะ น่าจะตัดสายหน่อยไหม โอ้ต่อแต้มครับต่อแต้ม ทำทางให้ทีมงานครับ เพราะว่าถ้าไม่ทำนี่ วิ่งยากครับ ดินมันไม่เสมอ <coughs> อากาศร้อนมากครับวันนี้ <coughs> โอ้ สำลักฝุ่นครับเมื่อกี้ มาแบบนิ่มๆเลยครับเจ้ามาขาว สบายๆครับวันนี้ ต่อแต้มนี่ คึกมากเลยครับวันนี้ <laughs> รถจอดครับรถดำจอดครับ อ๋อมันบอกว่าเคลื่อนซี่สแน็คได้ <laughs> โอ้ สบายแท้เนาะ แจ๋วเลยครับ มันจะนานตรงที่มันต้องหลบกันนี่แหละครับพี่น้อง ก็จะช้าหน่อยนะครับ จันชูก็นะจะได้พักมือนะ ถ้ามันมีที่มาหลบนี่กำลังทำที่หลบตรงนี้แหละครับ มาก็มาถอยรอตรงนี้เลยนะครับพี่น้อง โอ้โห <laughs> คึกแท้ นี่ก็มาเลี้ยวหลบกันตรงนี้ได้เลยครับ จะได้ไม่ต้องรอนานเนาะ โอ้ แจ๋วเลย ทอธงครับ ก็สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ ทุกท่านครับที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ครับ ยังไงก็ช่วยฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของ ช่องมงคลซาวด์ดั้มซิ่งนะครับผม ก็จะมาอัปเดตและก็ถ่ายทำให้พี่น้องได้รับชมเรื่อยๆนะครับ อยู่กับทีมงานโท1นะครับ วันนี้อากาศร้อนครับร้อน ร้อนมากครับอากาศร้อนก็ดีครับได้ให้ทีมงานได้ทำงานแบบ สบายครับถ้าฝนตกนี่วิ่งไม่ได้เลยนะครับพี่น้อง <laughs> เพราะว่าวิ่งบนคันคลองนะครับ ถ้าฝนตกนี่ งานใหญ่เลยครับ <laughs> วิ่งไม่ได้แน่นอนครับ นี่ขนาดแห้งๆนะครับ โอ้เสี่ยบอยไปเลี้ยวโน่นแล้วครับ น้องมะนาวนี่เอกลักษณ์เลยครับจะเงาตลอดเลยนะพี่น้อง <laughs> นี่ครับ เสี่ยบอยนี่ล้างทุกวันจริงๆครับ ดูแลรถดีมากเลยเสี่ยบอย แบบนี้นี่ดินด่วนรางวัลให้แล้วครับ <laughs> อ่ะคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับพี่น้องเจอกันคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ